แล้วคันนี้มีจะทำอะไรบ้างอะพี่เอ็มหลัก
ก็จะมีเป็นฝากระโปรงหน้าครับ ของผมก็เป็นไดคาร์บอนนะ
ๆครับ ครับพี่
ก็จะมีฝากระโปรงหน้า แล้วก็ชุดลิ้นรอบคันครับ
ครับ
แล้วก็ครอบกระจกเสา A ได้เห็นแน่นอน ฝาหน้าฝาท้ายมีแน่นอนครับ
ครับ อันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มทำไมถึงเลือกซื้อ R35 พี่
จริงๆแล้วไม่ชอบนะแต่ด้วยกระแสมันมาคนซื้อเยอะ
ครับพี่ ครับ
ก็เป็นรถซูเปอร์คาร์ที่ราคาจับต้องได้
ครับประมาณ 10 ต้นๆ
ประมาณ 10 ต้นๆใช่ครับ
ครับผมคันนี้คือเป็นตัวปี24เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นสีพิเศษเป็นสี silver
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผม ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู R35 ตัวล่าสุดปี 2024 นะครับทุกคนนี่เลย นี่เดี๋ยววันนี้พามาดูรถใหม่ของพี่เอ็มธนูทองเนาะนี่ เจ้า R35 ที่สำคัญคือคันนี้เป็นสี silver ด้วยทุกคนหายากมากปกติ R35 ที่เราถ่ายกันก็จะมีแต่สีขาวสีดำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้คือเป็นสีเงินครับทุกคนแล้วก็เป็นตัว 2024 ตัวล่าสุดเลยเนาะนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มันมีความแตกต่างยังไงกับปี 2023 นั้นเพื่อนนะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม R35 คันนี้กันเลยครับผมไปครับทุกคนไปชม R35 ตัวใหม่ของพี่เอ็มกันเลยครับผมพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้มาดูรถใหม่นะพี่เอ็ม
ครับ
อันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มทำไมถึงเลือกซื้อ R35 พี่
จริงๆแล้วไม่ชอบนะแต่ด้วยกระแสมันมาคนซื้อเยอะ
ครับพี่ ครับ
ก็เป็นรถซูเปอร์คาร์ที่ราคาจับต้องได้
ครับประมาณ 10 ต้นๆ
ประมาณ 10 ต้นๆใช่ครับ
ครับผมคันนี้คือเป็นตัวปี24เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นสีพิเศษเป็นสี silver
ครับผมโหนี่นะทุกคนผมหารีวิวให้ดูแล้วนะตัวใหม่ล่าสุดเลยถามพี่เอ็มนิดนึงมันแตกต่างยังไงกับตัว 2023 พี่
อันนี้เบื้องต้นนะที่เรามองเห็นเลยก็จะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังนะครับที่เห็นเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะด้วยตัดหมอกด้วยก็จะเปลี่ยนเป็น
ครับ ครับ ครับ
LED หมดเลยครับ
เหมือนกันชนหน้าเขาเปลี่ยนใหม่ถูกไหมพี่
ใช่ครับแต่คิดว่าแปลงได้นะผมว่ายังไงก็แปลงได้
เนาะ ครับผมใช่ผมว่านายถอดกันชนเดิมแล้วก็ใส่ตัว24เข้าไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือตรงนี้ที่จะแตกต่างถูกไหมพี่เอ็ม
ครับ
ตรงนี้แต่ว่าพวกทรงลิ้นหน้าก็น่าจะเหมือนคล้ายๆ23 เนาะ
คล้ายๆใช่ครับคล้าย
คล้ายๆเดิมเลยแล้วก็ตรงกระจังหน้ารู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่เล็กลง
ๆเล็กลง เล็กลงครับ
ใช่ นี่นะทุกคนอันนี้จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าตัวปี24นะก็คือตัวล่าสุดเลย
ครับ
ไฟหน้าเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับเหมือนเดิมครับ
ไฟหน้าเหมือนเดิม body ทุกอย่างเดิมหมดนะทุกคนนะแล้วที่สำคัญคืออันนี้เป็นสีเงินถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสีนี้พี่เอ็ม
สีขาวมันเยอะเพื่อนผมซื้อแต่สีขาวกลัวขึ้นรถผิดคันไง
อ๋อ ครับผมครับผมสีเงินก็ถือว่าหาค่อนข้างยากเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มทำไมถึงไม่ไปเลือกซื้อ T-Spec ครับพี่
T-Spec 16 16 9 แล้วคันนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน12
ครับ ครับพี่
รู้สึกแบบเสียดายตังค์อ่ะถ้า
เอาไปแต่งดีกว่าเนาะ
ใช่4 ล้านและอีกอย่างหนึ่งถ้าซื้อ16 9เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ไปเล่นแลมโบตัวขับ2ดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างทุกคนมีความแตกต่างยังไงล้อคิดว่าน่าจะเหมือนปี23ถูกไหมพี่
ใช่ครับล้อเหมือนเดิม
ล้อลายเดียวกันแต่ว่าเบรกก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นเซรามิกจะต้องขยับขึ้นไปพวก T-Spec
ที่สเปคใช่ครับ
ประมาณนี้ช่วงล่างเหมือนเดิมนะเพื่อนนะยางให้ดันลอบเหมือนเดิม แล้วก็สเกิร์ตข้างน่าจะเหมือนเดิมนะพี่เอ็มเนาะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเดี๋ยวผมพาไปดูหลังดีกว่านี่ด้านหลังน่าจะแตกต่างเยอะนะทุกคนนะเนี่ย อันนี้คือด้านหลัง
ด้านหลังเปลี่ยนเยอะ
หลังนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมเนี่ยพี่
เยอะครับคือความสวยงามตรงช่องเนี้ยสวยมาก
ครับ ก็คือด้าน
ดูใหญ่
diffuser
ใช่ครับ diffuser ด้านหลังแล้วก็ช่องใส่ป้ายทะเบียน
ครับผม
ของเก่าไม่ใช่ดีไซน์แบบนี้จะเป็นแบบตรงๆ
อ๋อ ครับ ครับพี่ครับพี่
ประมาณนี้ครับ
โอเคอ๋อแต่ว่าจุดแตกต่างนี่คือด้านตัวกันชนท้ายหรือ diffuser เลยนะทุกคนนะ
ใช่ใช่ขับมานี่รู้เลยตัวใหม่ตัวเก่าให้สังเกตตรงนี้ไว้ก่อนมันจะเป็นแนวนี้
ครับ ใช่ใช่ ครับ ผมว่าสวยกว่าตัวปี23เยอะเลยนะเนี่ยอันนี้คือ diff ปี24นะทุกคนนะ
ดูอลังการ
ท่อก็เป็นไทเทเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไทเทเหมือนเดิมแล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะทรงก็จะดูแบบเพียวขึ้นมานิดนึงนะไฟท้ายเหมือนเดิมนะแล้วก็จะเป็น โลโก้นิสสันปี 2024 นะครับประมาณนี้ภายในเดี๋ยวขอดูนิดนึงพี่เอ็ม
ได้เลยครับเปิดดูได้เลย
อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในคิดว่าน่าจะเหมือนกันถูกไหมพี่เอ็ม
มันมีคาร์บอนตรงกลางอะผมไม่รู้ว่าตัวก่อนหน้านี้เป็นแบบไหน
ครับ ก็คือจะเป็นสไตล์คล้ายเหมือนพวก T-Spec นะนี่จะเป็นไดคาร์บอนตรงนี้เลย ตรงคอนโซลแล้วก็เบาะก็เหมือนกันนะพี่เนาะทรงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงเนี้ย
ใช่ อาคาทาร่า
เป็น Alcantara อันนี้คือความแตกต่างนะทุกคนนะแล้วก็พวงมาลัยทุกอย่างคอนโซลเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าจะได้เป็นสีดำทั้งคันแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยแล้วคันนี้อนาคตพี่เอ็มจะมีแต่งอะไรไหมพี่เอ็ม
ส่วนมากถ้าพูดถึงเอ็มธนูทองก็ต้องเป็นงานคาร์บอนครับก็จะมีพวกฝากระโปรง
ครับ งานคาร์บอน ครับ
คือจริงๆแล้วอะผมรู้ว่ารุ่นเนี้ยเขาจะเล่นของนอก
ครับพี่
แต่ผมก็เลยอยากจะลองทำเองเพื่อคนไทยซื้อไทย
ครับ ครับ
รับประกันไทยมีปัญหาคือสามารถยิงตรงเราได้เลยแล้วเราประกันให้1
ครับพี่
ปี
ครับ
ก็ลองดูว่ามันจะขายได้เปล่าถ้าไม่ได้ก็ถือว่าทำมาใส่รถตัวเอง
ครับ แล้วคันนี้มีจะทำอะไรบ้างอะพี่เอ็มหลัก
ก็จะมีเป็นฝากระโปรงหน้าครับของผมก็เป็นไดคาร์บอนนะ
ๆครับ ครับพี่
ก็จะมีฝากระโปรงหน้าแล้วก็ชุดลิ้นรอบคันครับ
ครับ
แล้วก็ครอบกระจกเสา A ได้เห็นแน่นอนฝาหน้าฝาท้ายมีแน่นอนครับ
ครับ คันนี้มีทำเครื่องไหมพี่เอ็มอนาคต
คันนี้คิดว่าน่าจะแค่ใส่ท่ออย่างเดียวเพราะว่าเป็นคนขับรถไม่เร็ว
ครับ อ๋อ
เสียดายรถด้วยนะรถใหม่ๆอยู่เนาะ
ครับผมครับผมอันนี้ผมลืมถามพี่เอ็มท่อเดิมมันดังไหม
เงียบมาก
เงียบมากเลยใช่ไหม
เหมือนขับซีวิกเลยนะ
<laughs> โอเคโอเคพี่เอ็มคันนี้ก็ประมาณ500กว่าม้าเนาะ
560ป่ะ
560
ครับประมาณนี้ 560ใช่ครับ
โดยประมาณ ต่อไปให้พี่เอ็มพูดถึงรถที่จอดเยอะๆตรงนี้หน่อยพี่เอ็มคืออะไรบ้างครับพี่
ก็อันนี้เป็นธุรกิจเสริมครับเป็นจำหน่ายรถไฟฟ้าผ่อนได้ทั่วประเทศ
ครับ ครับ ฮะ
นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลย
ครับพี่เอ็ม
ก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในไทยอยากจะซื้อรถที่เรามัดจำ500 บาท
อ่า
เราจะส่งไฟแนนซ์ตามจังหวัดไปทำเรื่องให้ถึงบ้านจะได้รู้ว่ายอดจัดเท่าไหร่
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับ
ครับมันเป็นรถแบรนด์อะไรบ้างเนี่ยพี่เอ็ม
อันนี้เป็นแบรนด์ของ AJ ครับ
อ๋อแบรนด์ AJ
รับประกัน2 ปีมอเตอร์กล่องแบตก็คือประหยัดน้ำมันแน่นอน
ครับ ครับ
ก็สมมุติเราเติมน้ำมันวันละ100นะขี่เวฟเติมน้ำมันวันละ100เดือนละ
ครับพี่ ครับ
3,000 เปลี่ยนกับอีกอย่างหนึ่งเลยคือมาซื้อรถไฟฟ้าดาว เงินดาวอาจจะประวัติดีฟรีดาวจ่ายค่าผ่อนรถเดือนละ
ครับ
1,900 เท่ากับประหยัดกว่าเดิม 1,100 นะถ้าค่าใช้จ่ายน้ำมัน
อ๋อ
3,000 อ่ะเหมือนได้รถฟรีคันหนึ่ง
ครับพี่
ประมาณนี้
ครับผมคันนี้ลืมถามพี่เอ็ม GTR เครื่องเดิมเนาะ
ครับเครื่องเดิมครับ
ตอนนี้ยังเป็นเครื่องเดิมก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากปีที่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับมีแค่กันชนหน้ากันชนหลัง
โอเคครับผม ครับผมถามนิดนึงพี่เอ็มก็มีแลมโบอีกคันหนึ่งถูกไหมพี่ feeling การขับแตกต่างกันไหม
ใช่ครับ NA กับเทอร์โบต่าง
อ่า
NA มันก็จะได้ความมันตืดๆหน่อยแต่รุ่นนี้มันก็จะได้แบบรอบดึงก็ต้องลองดูเดี๋ยวใส่ท่อเสร็จเริ่มแต่งแล้วเดี๋ยวให้พี่บอลมาดูรถคันนี้อีกทีหนึ่ง
ครับพี่ ครับ ได้เลยพี่เอ็มวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้พี่เอ็มฝาก
ครับสวัสดีครับ
Facebook หน่อยเผื่อเพื่อนอยากจะไปซื้อรถ
ก็ Facebook เพจก็ได้ครับโรงงานผลิตเอ็มธนูทองครับเข้าไปในเพจกดข้อความจะมีข้อความอัตโนมัติแล้วก็ลิงก์
ครับ ครับ
Facebook ส่วนตัวครับ
ปกติขายอะไรพี่คาร์บอนเหรอ
คาร์บอนครับพวกรถกระบะรถสี่ล้อรถเก๋งอะไรพวกนี้ครับ
คาร์บอน ครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่เอ็มขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดู
สวัสดีครับ
R35 ตัวล่าสุดนะปี 2024 นะครับนี่เป็นไงหล่อไหม วันนี้ก็พามาดูแล้วนะความแตกต่างว่าต่างไงกับปี 2023 นะนี่ ประมาณนี้เลยคันนี้เป็นรถสีเงินนะเพื่อนหายากมากเลยนะปกติที่เราถ่ายกันก็จะมีแต่สีขาวสีดำอะไรพวกนี้ถูกไหมทุกคนแต่ว่านี้คือเป็นสี silver เลยเป็นไงสวยมากแล้วถ้าเกิดอนาคตคันนี้ PM แกใส่พวกคาร์บอนต่างๆฝาทำท่อเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเนาะว่าคันนี้แต่งจะสุดแค่ไหนนะตอนนี้มันยังเป็นท่อเดิมอยู่คือท่อเดิมอ่ะมันค่อนข้างเบามากนะเพื่อนนะเลยไม่อาจจะ สตาร์ทให้ดูนะประมาณนี้ใครชอบฝากแชร์ด้วย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายรถอะไรก็กดติดตามมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย